สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พาท่านผู้ชมมาชม KOBELCO SK หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟ Super นะครับ เราของทีมงานโชคเกษตรนะครับผม พอทำงานแพ็คคู่กันกับ SK หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อยู่กับอาจารย์ฟ้านะครับ ฝีมือขั้นเทพนะครับสำหรับท่านนี้นะครับขับสวิงซ้ายขวาก็ได้นะครับสวิงหน้าหลังก็ได้นะครับ ทีมงานโชคเกษตรนะครับใช้รถดำทั้งหมดแปดคันนะครับแมคโครสองคันนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับ KOBELCO SK หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟ Super นะครับ <laughs> หอหอจอล่างนะครับ ปกตินี่ขับ พี ซี หกสิบ รุ่นห้านะครับ <laughs> วันนี้อาจารย์ฟ้ารับหน้าที่ขับหนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟ Super นะครับ คนขับไม่มาหรือเปล่านะครับ ฝีมือนะครับขับได้ทั้งสอง control นะครับ สังกัด บางนาแท็กเตอร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอ้มุมนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในร่มพอดีนะครับ อ๋อ มันจะห้าโมงแล้วนะครับมันก็ จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับ โชคเกษตรนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับผม งานเยอะนะครับสำหรับทีมงานนี้นะครับ ถือว่า แมคโครนี่แกมีทั้งหมด สามสี่ตัวนะครับ สุดยอดนะครับ ตักดินใส่ เอฟ อาร์ อาร์ หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ หรือเปล่านะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ใช้เฟืองท้ายเขาเรียกว่าเฟืองท้ายแม็กทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเฟืองท้ายที่สุดยอดทีเดียวนะครับสำหรับของค่ายอีซูซุนะครับ เขาบอกว่าสโลแกนของเขานะครับมัน เขาเรียกว่าราชาบดินทร์หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ข้อมูลพวกนี้ผมไม่ค่อยแม่นนะครับ อ่าเต็มนะครับ อาจารย์ปาร์คนะครับ ยืนบ่อเดียวกันนะครับสองคันเลยนะครับค่ายเดียวกันนะครับ ฝีมือนะครับสำหรับอาจารย์ฟ้านะครับ แค่ขับได้สอง control นะครับ control สวิงหน้าหลังแล้วก็สวิงซ้ายขวาก็ได้นะครับ ไม่มีอาการโหลดเลยนะครับสำหรับ Mark Five Super คันนี้นะครับ ก็ควันนี่ปกตินะครับ ถือว่ารักษารถได้ดีนะครับ ตักดินตักตักดินใส่ อีซู ร้อยเจ็ดห้านะครับ เอ็น คิว อาร์ นะฮะ ทีมงานนี้มีแต่รถใหม่ๆแรงๆทั้งนั้นนะครับผม รถทำงานอยู่ที่บ้านบกนะครับ เขตรอยต่อระหว่างบ้านบกบ้านสมสะอาดนะครับ ตำบลพระลานอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แม่อาจารย์ฟ้านะครับอยู่ตรงที่มันมืดพอดีนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมองไม่เห็นรถนะครับ สำหรับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟ Super คันนี้นะครับก็อยู่กับทีมงานโชคเกษตรมานี่ก็หลายปีแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่ารักษารถได้ดีทีเดียวนะครับ ระบบช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างช่วงเอวนะครับก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับผม ขนาดแกขับหลายมือนั่นนี่นะอ้าวออกตัวไปแล้วนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ รถของเสียลุงนะครับ เสียอันนะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับน่าน่าจะรหัสเครื่องตัวนี้นะครับ <laughs> สองร้อยสิบแรงม้านะครับ พูดไปพูดมานะครับก็คอแห้งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูรถเสียอันกันนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับไปถ่ายมุม ตรงนู้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะย้อนแสงนะครับ เสียอันนะครับเสียอันนะครับ เสียอันนะครับที่ส่งข่าวเมื่อตอนเช้านะครับบอกว่ามีรถ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ก็เป็นคันนู้นเลยนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะเข้ามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับเจ้า KOBELCO เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark Five Super นะครับหรือว่าหัวหอจอล่างของเราเองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ